ครับมา เอาละเราจะมาโอ้ยผมโยนพลาดนิดนึง ละทำแบบนี้เราผมจะจับ ได้ไหมผมไม่รู้ตัวตัวชื่ออะไรเดี๋ยวจับไปก่อน สุดยอด เราได้มาแล้วตัวอะไรไม่รู้ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็น สุดยอด อุ้ยตัวอะไรเนี่ย ท่าทางน่าจะเทพน่าดู อุ้ย ตัวเป็นอะไรไม่รู้แต่หน้าตาเหมือนแมวมากหน้าตาเหมือนการ์ตูน จับได้สักทีอะไร ตอนนี้ผมอยู่ในรถก็เลย ทุกทีคนอาจ คนอาจจะเดิน คงมันไม่เดินต้องขึ้นบนรถถึงจะเดิน หลุดออกมางั้นเหรอ อ๋อ อะไรของมันนะคุยอะไร อย่าเพิ่งวิ่งหนีไปแล้วกัน ถ้าเราโยนแล้วมันจับไม่ได้มันจะวิ่งหนีไปเลย บอกโดนมาสองสามครั้ง ขอละนะ เย้ สุดยอด
ไปดิ หน้าจอเปิด
ยอดอืม สุดยอดไปเลย โนโนโนสุดยอดเลย โอ้ จับโปเกมอนกันต่อใสๆซะเลย ตัวอะไรหรือเปล่า เฮ้ยอ๋อตัวเก่าตัวเก่า จะจับก็ได้นะ ผมวิ่งกลับไปไม่ได้ อืม เราก็ ถ้าไม่อยากจับนี่ก็กดวิ่งตรงวิ่งตรงข้างบนได้นะ อืมอยากได้ตัวเทพๆมาก มาดูโปเกมอนของเราเอ้ย ได้เสียงนะอ๋อเปล่า ซึ่งผมจับได้เยอะแล้วดูสิไม่กี่นาที เอาละเรามาจับโปเกมอนกันต่อ เลย ซึ่งเราไม่ต้องกดแบบนี้นะถึงจะเจอ ต้องรอเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวโปเกมอนมันก็โผล่ขึ้นมาก็ไปกดที่ มัน ตัวนู้นดักกันจับตรงนี้ เอาละ เฮ้ย ตัวไร อ๋อตอนนี้ผมก็จับได้สามตัวแล้วนะเนี่ย มันตัวที่สี่หรือเปล่าโอ้ย อึ๊บ โอ้ยทำให้ตกใจ ยึบปรับ ซึบ น่า บอกแล้วว่าโปเกมอนเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมา โดนที่แล้วก็จับเลยยอด อะไรนะ ไปไปกันต่อ ดูด้วยกันเอ้ย ตัวอะไรอ่ะ จับซะดีกว่าแล้วกันจุ๊บ ยอดครั้งเดียวจะด้วย เดี๋ยว ขออะไรแป๊บ โอ้ ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะ จับมาแล้วเหรอนะ เฮ้ยสุดยอดไปเลยโอเค ตัวชื่ออะไรไม่รู้ แต่เราก็จับซะเลย เครื่องอาจจะค้างสักนิดนึง สุดยอด อ่า อืม
ตลาดวาย
โทรศัพท์อาจจะค้างสักนิดหน่อยนะนะ ขอตัดคลิป อะไรเนี่ยนกเหรอ
มีเหรอ มีห้าอาทิตย์ที่แล้วมาดูยังไม่มีเลย
บอกว่าตัวบางตัว
เขียนที่ลูกอะไร
ไม่เป็นไรหรอก
เอาก็ยังได้กินไงก็อยากกินไง
เก้ามือ เรานี่น่าจะมีโปเกมอนสาระ เอาละนะ ยอด แต่ไม่เอา ตัวแรง อืมกดไม่ได้ ช่างมันเถอะ
ลูกว่าไหนบอก
ถ้าเราไปไหนอืม อืม
โอ้หมดแล้ว ไม่มา
ก็เล่นน้ำ อืมแถวนี้ถ้าทางน่าจะมีตีโปเก
อ๋อมีตเรียน
มอน อะไรไม่ได้ไปหยุด หยุดห้าวัน อืม โปเกมอนสระตรกระตี อะไร เฮ้ย เฮ้ย เป็ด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  เรดชาติน้ำซะด้วย ตอนแรกอาจจะไม่ค่อยดีถ้าวิธีการร่างเมกามันก็จะ เท่ขึ้นเยอะสวยขึ้นเยอะเลย ยอด อืมขอให้จับได้แล้วกัน เบิ่มสุดยอด สุดยอดมาก อืม ไม่ต้องมองข้างหลังเพราะมีโปเกมอน เฮ้ยตัวอะไรอะ นก ฉบับดั้งเดิม ก็ไม่เป็นไรหรอก จุ๊บ ไม่ จ้า สุดยอดเลย อ่า เยี่ยมยอดเลยเลย เจ้าเลยนกฉบับนั่งเดิม เฮ้ย เสียงอะไรเฮ้ย ไม่ใช่ โปเกมอน ตัวโปรดสุดเลยแล้วเนี่ย สุดยอด
สุดยอดไปหมดอะมึงอะสุดยอด
อืม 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 จับเลย ก็ต่อ แล้วก็ต่อกันเลย ก็ซะเลย เยี่ยมยอดสุดยอด เฮ้ย สงสัยหนู แต่ไปเถอะเผื่อวิสกาล่าเมกามันจะดี อืม ห้องอยู่ใกล้ๆเอง เอา แล้วจะบอกเปิด เฮ้ย เยี่ยม อืมได้ยินเสียงอะไรแวบๆ ตอนนี้เลเวลห้า เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ เฮ้ย โหตัวอะไรเนี่ยไม่เคยเห็น อืมโยนไปไหนอะไรเนี่ย หัวหน้าประกาศของเรา
ซื้ออะไร
เอา
แหมไม่ควักเลยนะ
โอ้ยยัดแม่เงินไม่มี
ยอดรา
พูดแต่เงินไม่มีแหละ
เยี่ยม
ซื้อเอา
เฮ้ย
ซื้ออะไร
ซื้อเหล้า
เหล้ามึงเหงเลยจะไปกิน
ยืมก่อนห้าร้อย
ซื้อเหล้าอะไร
ซื้อรีแบน
มึงก็เปิดขวดไป
หมดแล้ว
บ้ามาแดกอะไรขนาดนั้น
จรับ
ซื้ออะไร
ซื้อเหล้าทุกวัน
ซื้อเองดิทางตัวเองอ่ะ
เติมน้ำมันมึงเนี้ย
เอาเปลี่ยนมาเอาแบงค์มา
โอ้โหซื้อยังไม่ได้อะ เหลือเงินกูหรอก
ขาดทุนตลอดกูมึงให้กูยังเดือนนี้มึงให้กูยัง
อี ให้ไปแล้ว
แต่ค่าเทอมลูกยังไม่พอเลย
โตมาหนูไม่กินเหล้าแบบนี้แน่
เหรอ โอ้ยหัวเหม็น
กินเหล้าแล้วมันไม่ค่อยอร่อย เจอโปเกมอนหลายตัวแล้วนะเนี่ยที่โลตัสมีเยอะซะเหลือเกิน
ไหนยิงเลยโดนยิงแค่นี้ยิงไม่โดนเลย
ก็
ไม่รู้เรื่อง
โอ้ย ได้แล้วได้แล้ว อ้อ ได้นกมาหลายตัวแล้ว ตอนนี้ยังอยู่ที่เดิม เพราะ เอาอะไร เพราะรถจอดอยู่ เจอนก ซะด้วย ตัวเดียวเรานะ ห้าปีแล้วขนาดนี้ เยี่ยม โอเค ตรงนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ย มีด้วยเหรอ
ไหนนะพี่
ที่เซเว่นมีตรงนี้ด้วยเหรอ มันชี้ไปที่เซเว่น นู่นน่ะ มีด้วยเหรอแถวบ้านเราอะ อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง มีตัวอะไร ไม่ใน หน้าบ้านน่าจะมี อืม โปเกมอนมา แต่คลิปแป๊บนึง เอาล่ะ ก็จบคลิปนี้ไปด้วยแล้วนะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วย อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย